ทุกคนนี่คือยอดเขาหน่อตอนช่วงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น มันดีอะ ป่ะทุกคน road trip ภาคเหนือจังหวัดแรกนครสวรรค์ คนดูดิ13 องศา จริงๆก็อยากขึ้นเขาหน่ออีกสักรอบเหมือนกันนะจะลอยขั้น
ห้ามใจไม่ไหว
เริ่มปวดน่อง
นี่เพิ่งเริ่มเหรอคะ
แล้วผมกลัวมาก ลุงนั้นคนเดิมครับทุกคน จะร้องโอ้ยชีโยจะร้องไห้ จะร้องพี่ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยเดี๋ยวพี่เพิ่งขัด
เอ้ยพี่หนูว่าอย่า
ว่าค้างคาวออกแล้วครับ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวครั้งแรกด้วยเวลามันมาลำบากด้วยกันมันจะสนิทกันไวครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนนะฮะเมื่อเช้าบ้านเราตื่นมาอุณหภูมิอยู่ที่16องศาซึ่งตอนนี้เนี่ยอุ่นขึ้นมาแล้ว18แล้วนะครับแต่เมื่อเช้า16องศาชีตื่นมาตอน7โมง หนาวทริปนี้นะทุกคนนะจะเป็นการเริ่มต้นออกเดินทางแบบ road trip ด้วยมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกของฉีเลยนะฮะหลังจากที่ฉีไปฝึกขับมาแล้ว ไปจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนหน้านี้นะครับฉีไม่ได้ plan เส้นทางอะไรเยอะแยะมากมายทุกคนแล้วก็ไม่ได้ plan จังหวัดด้วยว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับจังหวัดแรกที่คิดไว้ก็แค่นครสวรรค์เลยคาดว่าจะอยู่ที่ภาคเหนือเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็คือทั้งเดือนธันวาคม <laughs> ถึงที่ไหนก็ตามนั้นแหละทุกคนฮะจะไปเรื่อยๆนะจะไม่รีบนะครับทุกคนคือมันเช้าอยู่แล้วคือตอนนี้ฉี่สมองเบลอมากเมื่อคืนฉี่ก็ตื่นเต้นจนนอนแทบไม่หลับเลยนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋ากันดีกว่าทุกคนฮะอย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยมันไม่ได้ ก็ถือว่าพร้อมแล้วนะฮะสำหรับการเดินทางครั้งนี้กว่าจะพร้อมกี่โมงแล้วเนี่ยขอดูเวลาแป๊บนึง 9:13 นาทีนะครับก็ไม่เป็นไรอะใช้เวลาในการจัดของใหม่พอสมควรเลยเพราะว่าหยิบเข้าหยิบออกนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าลงตัวแล้วแหละเนาะไม่ลงตัวก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว <laughs> ลองดูทุกคนลองดูก่อนนะฮะถ้ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยเกินความจำเป็นเราก็ค่อยแบ่งเบาออกในอนาคตนะฮะอันนี้เราจะได้รู้ว่าโอเคของเราประมาณนี้อยู่ได้ภายใน1เดือน เฮ้ยป่ะทุกคน road trip ภาคเหนือจังหวัดแรกนครสวรรค์ Let's go อากาศเย็นด้วย
ก็ยิ่งไกล ยิ่งอยาก
หิวข้าวนะแม่จอดรถแต่ละทีเนี่ยเวลาแวะนะก็ต้องแบบจัดของ <laughs> แต่สนุกดีนะอุ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยทุกคนฮะซึ่งจะบอกว่าทุกครั้งทุกคนที่ฉี่แวะกินกาแฟใช่ไหมจำเป็นต้องกินกาแฟให้หมดก่อนแล้วค่อย ออกเดินทางต่อเพราะว่ามันไม่สามารถแบบขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วแบบมาจิบกาแฟชิวๆได้อะเนอะปะมันเลยทำให้การเดินทางอะมันต้องเผื่อเวลาไปอีกด้วยนะครับจะ11 โมงแล้วอะ <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะไม่เป็นไรค่อยๆไปทุกคนเราไม่รีบนะฮะ เย้ทุกคนนี่ฮะด้านหลังนี้ก็คือป้ายเขายินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะตอนนี้เราก็มาเข้าเขตจังหวัดนครสวรรค์แล้วอุ้ย เห็นชาว biker ทั้งหลายนะฮะชอบแบบว่าถ่ายรูปกับป้ายเดี๋ยวเราเอาบ้าง <laughs> ขอ snapshot หน่อยว้าวเย้ เติมกาแฟก่อนทุกคนโอเคทุกคนกาแฟส้ม85 บาททุกคนฮะฉีอยู่ที่Blacksmith Cafe นะครับฉีว่าจะหาที่นั่งแป๊บหนึ่งทุกคนฮะแล้วก็จะลอง search หาว่าเราจะไป camping ที่ไหนได้บ้างหรือว่ามันมีที่พักอะไรยังไงถ้าเมื่อกี้ถามพี่ที่เขาเป็นเจ้าของร้านนะครับอยู่ด้านบนเนาะเขาบอกว่าที่เนี่ยจะไม่ค่อยมี อุ้ยเขาเปิด น้ำตกให้เรา <laughs> ที่นี่จะไม่ค่อยมีลานกางเต็นท์ทุกคนไปได้ไกลกว่าที่ตั้งใจไว้นะ <laughs> จากครั้งก่อนที่ขับรถไปสุพรรณบุรีทุกคนครับมันใช้เวลานานมากรอบนี้ฉี่เลยแบบไม่กล้าตั้งจุดหมายปลายทางไว้ไกลมากทุกคนคิดไว้ว่าน่าจะมาถึงค่ำกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ก็โอเคนะมาได้เรื่อยๆโอ้ยค่อยช่วยได้กาแฟ <laughs> โอเคทุกคนฮะตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆจะบ่าย 3แล้วว่าคือตอนนี้ฉี่อยู่ใกล้เขาหน่อเขาแก้วมากเลยทุกคน จริงๆก็อยากขึ้นเขาหน่ออีกสักรอบเหมือนกันนะเคยขึ้นเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วอะไม่รู้นานๆจำเราได้ไหมเนาะอาจจะไปทักทายแกไหม <laughs> น่าสนใจที่เนี่ยลานกางเต็นท์มีให้เลือกเรามีให้เราเลือกน้อยมากเลยนี่ไงกางเต็นท์บึงบรเพชร โหขับย้อนไปตั้ง40 นาทีแน่ขี้เกียจขับย้อนกลับไปอ่ะคือเรามาไกลแล้วอ่ะ <laughs> ถือว่าเราพักแถวนี้แล้วกันทุกคนฮะเนาะดูที่พักแถวนี้แล้วกันนี่ไง โทรถามเลยแล้วกันเจอใกล้ๆกับเขาหน่อพอดี เฮ้ย The Signature ก็เหมือนจะโอเคนะ วิวเขาหน่อด้วยทุกคน ได้วิวเขาหน่อด้วยแล้วเผลอๆพรุ่งนี้เช้าเราก็ขึ้นเขาหน่อเลย เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสอบถามห้องพักหน่อยครับ
ค่ะ
เอ๊ะวันนี้ห้องพักว่างไหมนะครับมีว่างไหมเอ่ย
ยัง ยังว่างอยู่ค่ะ
คืนเท่าไหร่อะครับ
650ค่ะ
อ๋อคืนละ650ถ้ายังไงเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วกันนะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับครับครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะ พักที่นี่แล้วกันทุกคนชื่อว่า The Signature at เขาหน่อนะครับสวัสดีครับ ติดต่อห้องพักครับที่ผมโทรมาถามเมื่อตะกี้ ปั๊บ โอเค โอเคทุกคนห้องกลิ่นดีมากๆหอมมากครับสะอาดสะอ้านนะแล้วทุกคนวิวสวยมากเลยเฉยให้ดูนี่ คนดูดิ วิวเขาหน่อเขาแก้ว โอ้โห บรรยากาศดีอยู่นะทุกคนเดี๋ยวฉีจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศใกล้ๆเขาหน่อแล้วกันทุกคนนะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะฮะที่จะได้ ไปนั่งรอดูค้างคาวบินออกจากถ้ำเป็นการกลับมาเขาหน่อในรอบ3 ปี <laughs> ป่ะ โอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านละเอียดนะครับชื่อร้านว่าละเอียดนี่นะฮะซึ่งเป็นจุดที่เหมาะสำหรับการมานั่งชมค้างคาวยามเย็นมากๆฉีเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับบรรยากาศดูทุกคนนะฮะเราจะได้เห็นวิวเขานอแบบนี้เลย เห็นไหม เจ้าของร้าน <laughs> ระหว่างรอเวลานะครับเดี๋ยวจะพาเดินเล่นสำรวจดูรอบๆบริเวณนี้ด้วยซึ่งที่เราขับผ่านมาครับก็จะมีเป็นเหมือน ตลาดนะครับเหมือนร้านค้าร้านขายของกินนะครับเรียงอยู่ข้างทางด้วยนะครับซึ่งน่าจะขายเยอะช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะแต่วันนี้เป็นวันธรรมดาร้านค้าก็จะเปิดน้อยหน่อยนะครับ หุยหอม หอมมาก มีร้านสเต็กร้านอาหารตามสั่งด้วยนะครับร้านดูปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเลย ร้านน่ารัก ทุกคนตอนนี้บรรยากาศมันดีมากเลย มันทำให้ฉี่คิดถึงวันที่ฉี่มาที่นี่ครั้งแรกอะ ตอนนั้นฉี่มาซื้อ ตำแตงกิน แล้วฉี่ก็นั่งด้านบน มันจะมีเป็นเหมือน สะพานไม้เป็นพื้นไม้ทุกคนด้านบนเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยทุกคน โอ้ย มันดีมากเลย <laughs> จะร้องโอ้ยฉี่อยู่จะร้องไห้ โอ้ยไม่ร้อง คนอากาศมันดีมากเลย <laughs> โอเคคือมันทำให้ฉี่คิดถึงวันที่ฉี่มาครั้งแรกเว้ย แล้ว ฉี่จำได้ฉี่นั่ง แถวๆนี้แหละ แล้วฉี่ก็มองขึ้นไปมันจะมีธงอยู่บนยอดเขานอก แล้วฉี่ก็คิดว่ามันขึ้นไปได้เหรอวะทำไมมีธงปักไว้ตอนนั้นฉี่ไม่รู้เรื่องเลยเว้ยตอนที่ฉี่มาใหม่ๆแล้วฉี่ก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อมันขึ้นไปได้ฉี่ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปข้างบน ในวันนั้นเลย
ตามใจให้ทัน ทุกก้าวที่เดินคือลมหายใจ
ครั้งก่อนที่ฉี่มาทุกคนฮะตรงนี้มันจะเป็น feel ทุ่งนาทุกคนแล้วก็มีความน้ำด้วยนะเหมือนกับว่าเป็นนาข้าวที่ เขายังไม่ได้ปูพื้นเทดินให้เป็นแบบเนี้ย แล้วก็จะมีคนเดินเล่นบนสะพานตรงนู้นเป็นคู่แฟนถ่ายรูปให้กันจีจำได้แม่นมาก มันสวยกว่าครั้งก่อนอีกอะทุกคน มันสวยกว่าครั้งนู้นนะเพราะว่าเขาทำเป็นทุ่งหญ้าแบบเนี้ยดูสิ เป็นลานทุ่งหญ้าเขียวๆ แล้วก็เห็นวิวเขาหน่อไกลๆว้าสวยมากเลย มันดีอ่ะ แล้วอากาศเย็นๆทุกคน ดีจัง จะร้องไห้ ทุกคน นกบินเมี่ยงทะเลรวมน่ากินนะ200ได้อยู่ อาหารมาแล้วทุกคนนี่ ว้าแสงสวยมากเลยดูสิ เมี่ยงทะเลก็คือกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนเส้นหมี่แล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ รสมาก คำนี้จะเป็น กุ้งกับปลาหมึก ฟินมากเลย <laughs> อากาศเริ่มเย็นลงเลยทุกคน ทำไมวะ ทำไมเราถึงรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นการเดินทางครั้งแรกๆของเราเลยอะ หรือเพราะฉีไม่ได้ road trip นานแล้วก็ บวกกับขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวครั้งแรกด้วย มันเลยให้ความรู้สึกใหม่กับตัวเองมากๆถึงแม้มันจะอยากร้องไห้แต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน 22 องศา 5 โมงใกล้จะ 5:50 ครับคิดว่าค้างคาวจะออกมาประมาณ6 โมงนั่นแหละทุกคนครั้งที่แล้วเหมือนจะออกมาก็ประมาณ6 โมงนะ 5-6 โมงราวๆนี้นะครับ ทุกคนฉี่ได้ยิน ข้างหลังเขาจะมาเดินป่าตอนตี 5ขึ้นเขานอนตอนตี 5 ไปด้วยได้ไหมครับ เป็นรวมใช่ไหมครับอ๋อโอเคเขานัดกันกี่โมงเหรอครับ ตี 5ออกใช่ไหมครับ ข้างก่อนผมไปคือไปจอดข้างในก่อน จอดในวัดครับเอารถไปจอดในวัดก่อน วัดจะอยู่ด้านใน ค้างคาวออกแล้วครับนู่น ไกลๆ ทุกคนนู่นเป็นสายไกลๆนู่นนู่นนู่นค้างคาวมา
ฉันเคยรัก และเคยผิดหวัง จนคิดว่าชีวิตคงไม่มีทางไป ยังอยู่ในความเหงาทุกวันผ่านไป
ทุกคนดูท้องฟ้าดิ มันดีมากเลย เดี๋ยวไปแล้วนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> เที่ยวให้สนุกนะครับ <laughs> ได้ครับผมครับ โอเค โอ้โหดู <laughs> สว่างไสวมาก เอาหนึ่งชิ้นครับ ถึงแม้ว่าเราจะอิ่มแล้วแต่เราก็ ยังสามารถกินขนมได้นิดหน่อย นี่อะไรทุกคนดูสิอะไรไม่รู้ ไข่มังกร คุณครับ โอเคทุกคนไม่มีอะไรแล้วไปกลับที่พักเราดีกว่าพอแล้ว ตอนนี้คือ 17 องศานะตอนแรกว่าจะพานั่งคุยนั่งเล่นข้างนอกนะครับแต่ว่าเสียงรถค่อนข้างดังนะก็เลยกลับเข้ามานั่งคุยข้างในแล้วกันเนาะตั้งแต่เช้ามาจะบอกว่าอากาศดีมากคือ happy ตั้งแต่เช้าแล้วอะแล้วจังหวะขับมอไซค์มามันไม่ร้อนเลยมันเจอแดดมันอุ่นๆแล้วลมมันเย็นนะทุกคนนะ happy มากใช้เวลาในการขับมอไซค์ก็ถือว่านานนะถ้าเทียบกับเวลาของ Google Map ที่มันระบุไว้มันก็เป็นความโชคดีอย่างนึงก็คือตอนแรกอะฉีก็ตั้งใจจะขึ้นเขาหน่ออยู่แล้วนะครับในวันพรุ่งนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปกี่โมงดีกะว่าจะไปสายๆบังเอิญนะฮะเจอพี่โต๊ะข้างหลังนะครับที่ร้านอาหารนะเขาคุยโทรศัพท์กับลุงนันได้ยินชื่อลุงนันด้วยความเป็นคนที่ชอบใส่ใจ <laughs> เขาโทรคุยกับลุงนันอ๋อเขาจะขึ้นเขาหน่อ ตี 5แว่วๆว่าตี 5โอเคหันไปถามเลยว่าขอไปด้วยได้ไหมชีว่าบรรยากาศน่าจะดีนะคิดว่าไม่น่าจะเหนื่อยมากเพราะว่าอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยอาจจะเหนื่อยแต่คงไม่ร้อนพรุ่งนี้นะครับเราจะตื่นแต่เช้าตื่นตี 4:30แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเช็คเอาท์โอเคดังนั้นวันนี้ต้องพักผ่อนเยอะๆนอนหลับให้เต็มอิ่มนะครับเก็บแรงไว้พรุ่งนี้เดินขึ้นเขาแต่เช้า คิดถึง YouTube จังเลย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนฉี่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะแต่ว่าไม่ได้อาบน้ำครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4:36 นะครับเดี๋ยวเราจะออกจากที่พักเพื่อไปยังเขาหน่อปะ14 องศา โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็เข้ามาจอดมอไซค์ด้านในวัดเขาหน่อแล้วนะครับคือตอนที่ขับเข้ามาทุกคน ทางก็แอบมืดอยู่นะ <laughs> แต่ว่าพอมาถึงตรงหน้าวัดอะ คือลุงนันแกยืนรออยู่ตรงนั้นเลยอะแบบส่องไฟรอเลยนะครับรู้สึกอุ่นใจเลยพอเจอลุงนันนะทักทายแกไปแล้วนะครับแกก็เลยให้เข้ามาจอดด้านในซึ่งเราต้องมาจอดด้านในนี้เท่านั้นนะไม่งั้นอะลิงป่วนนะครับเขาจะมีแบบเป็นเหมือนแบบประตูรั้วกันลิงเลยเนาะแล้วแบบเป็นรั้วสูงมากด้วยนะครับ ข้างบนดาวเต็มฟ้าเลย แล้วดาวสวยมากตอนนี้น่าจะรอสมาชิกให้ครบก่อนนะครับแล้วเราค่อยเดินทางขึ้นไป อ๋อดาวเต็มฟ้าเลย โหดาวเยอะมาก มืดๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูเป็นระยะระยะนะครับเราเริ่มขึ้นตอน 5:05 น.นะครับนี่ <laughs> ลิงอยู่ข้างบน
ฉี่ใส่หัวเอาดิ
ลงมาเลย โอเค จุดพัก รอเพื่อนๆก่อน ค่อยๆขึ้นมาครับ บันไดมีทั้งหมดกี่ขั้นนะครับ
อันนี้มี700ขั้น
700ขั้น
ใช่
อันนี้รวมบันไดที่เป็นบันไดลิงแล้วยัง
ไม่รวม
ไม่รวม
เฉพาะที่เป็นปูนเนี่ย
อะไร ออกกำลังกายยามเช้าเริ่มปวดน่อง
นี่เพิ่งเริ่มเหรอคะ
<laughs> ปวดนานแล้วเหรอ
รู้สึกปวดแล้วชาแล้วก็หายไปนะปวดใหม่
เห็นดู จากบันไดปูนมาก็จะเป็น feel เหมือนปีนป่ายขั้นหินแล้วก็ มาเจอบันไดลิงที่เป็นบันไดเหล็กแบบนี้ครับอันนี้คือต้องปีนแหละ ว้า โอเค รวมๆน่าจะประมาณถึง100ไหมครับ
กว่า
100กว่าขั้น โอเคครับ อันนี้ชันมากแบบ
สนุกตอนลง
ชันไหมครับ
ชันมากๆค่ะ
หวาดเสียวขาสั่น ใกล้ถึงแล้วฟ้าแดงมาแล้วจ้าข้างหลังลุงนั้นคนเดิมครับทุกคน สุดยอดเลยขึ้นมาจังหวะที่แบบฟ้ากำลังสวยเลย โอ้ย ครั้งที่แล้วผมมาผมจำได้เลยมาถึงเนี่ยผมขาสั่นมาก โอ้ย วิวสวยไหม
วิวสวยมาขึ้นมาก่อน
เย่
โอเค
จำได้ครั้งก่อนลุงให้ผมไปยืนตรงนั้นอะ
ใช่
แล้วผมกลัวมาก ทุกคน นี่คือยอดเขาหน่อตอนช่วงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดเขาหน่อ นครสวรรค์เดินขึ้นมาเหนื่อยมากแต่วิวสวยมากเลยดูดิ ว้า สวยจริง สั่น
ตามมาแล้ว
ครั้งก่อนฉีก็แบบนี้ทุกคนไม่กล้าจะปล่อยมือเลยนะแต่รอบนี้คือเหมือนแบบ เออว่ะจริงด้วยเรามาอีกครั้งนึงเรากลัวน้อยลงเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
<laughs> ตอนนี้คือลุงนันบริการดีมากนะครับไล่ถ่ายคลิปถ่ายรูปให้กับทุกคนที่ขึ้นมาเลย
ทีนี้เกาะบนหยุด
13 องศาบนยอดเขาหน่อทุกคน
แค่นี้ ยืดตัวขึ้น ตั้งยืนให้
ไม่สู้จริง
ฮะ
ขอเท่านี้พอ
ไม่ตกหรอก
อย่างนี้ดีกว่าโอ้โหสบาย
ไม่ต้องกลัวหรอกเอาอย่างนี้เหรอเดี๋ยวตั้งข้าง
ตั้งข้างหนึ่งและข้างหนึ่งอย่างนี้
นั่น ใช่ใช่
อ๋อโอเคแบบสบายๆอย่างนี้
ใช่
โซฟา
2 3
ทุกคนจะบอกว่า เป็นการกลับมาขึ้นเขาหน่อที่ happy มากสนุกมาก แล้ว จังหวะไปถ่ายรูปอะปีนี้ เราสามารถยืนได้มั่นคงกว่า ครั้งก่อนเยอะเลยนะ ขาไม่สั่นเท่าไหร่แล้วนะครับ เก่งขึ้นเหมือนกันนะ ชมตัวเองว่ะ นะ ลุงนันแกยังเหมือนเดิมเลยทุกคนยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน วันนั้นเป็นยังไงวันนี้เป็นแบบนั้นเลยการบริการดีมากๆนะครับ entertain ดูแลเอาใจใส่แล้วก็พยายามหาจุดหามุมถ่ายรูปให้ทุกคนเลยแกพยายามบอกว่าไปถ่ายตรงนั้นสิถ่ายมุมนี้สิคือมุมเนี้ยจัดท่าให้ด้วยนะครับ ยกขาขึ้นยก อะไรแบบนี้น่ารักมากคือแกไม่ได้คิดตังค์ว่าแบบจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะให้เนาะฉีก็ให้โอนให้แกไป300นะครับคิดว่าน่าจะเป็นราคาที่กำลังดีนะรอบนี้ก็มีคนที่เขากลัวความสูงขึ้นไปด้วยนะครับ <laughs> แต่ คือทุกคนกลัวความสูงหมดเลยในกลุ่มเรานะแล้วฉีดครั้งก่อนที่ฉีดมาทุกคนมันกลัวความสูงเหมือนกันแล้ว ครั้งก่อนมันจำได้ว่ากลัวมากๆน่ากลัวมากทางมันชันนะที่ต้องเป็นบันไดลิงบันไดเหล็กอะทุกคนมันน่ากลัวมาก แต่มารอบนี้มัน เรากลัวน้อยลงว่ะทุกคนนะฉีว่าอาการกลัวความสูงของฉีมันเริ่มดีขึ้นจากเมื่อก่อนเว้ยคือมันก็ยังมีจังหวะที่ยังกลัวอยู่แต่มันก็ชิลกว่าครั้งก่อนเยอะมากๆไม่ได้มีความขาสั่นบนจุดที่เราต้องไปยืนถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยเมื่อก่อนคือแบบโหขาสั่นไม่ไหวนะแก๊งวัยรุ่น
ตัดหนูลงเลยนะ
ได้ เฮ้ยติดโอเค
ติดไหม
ได้ไหม
ใครขาดใคร
ใครนี่ข้างหลังข้างหลัง
เลยอ่ะ
ไม่เห็นแล้ว มีแนะนำไหมพี่จะไปอยู่
น้ำตกคลองลานเลยค่ะพี่กับช่องเย็น
โอเค ได้ ช่องเย็นได้
เต่าดำเด็ดสุดค่ะ เฮ้ยอย่าเลยเหรอ
เต่าดำใช่ไหม
เฮ้ยเต่าดำสวยจริง แต่ว่าทาง แต่ทางยากหน่อย
แต่พี่ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยเดี๋ยวพี่เพิ่งขัดฝึกหัด
พี่ขับอะไร เอ้ยพี่หนูว่าอย่า
นะครับน้องพิงปอนนะครับ
พิงค่ะ หนูนาค่ะ
จาก หนูนาเราเหมือนแบบมารู้จักกันมานานแล้วก็มาเที่ยวด้วยกันเลย
การกระจาย
ใช่ เวลามันมาลำบากด้วยกันมันจะสนิทกันไวครับ โอ้ยดูสินี่เขาถ่ายรูปให้กันนี่ไง หนูนากับแฟนของเขานะครับ แอบถ่ายแอบถ่าย ดูและดูวิวกับบรรยากาศตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ยังเย็นอยู่เลยทุกคน 10 กว่าองศา ลมพัดเย็นๆอ๋อชิลดีจัง ไปต่อกันดีกว่า
โลกยังคงเรียกไป
Run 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 ตามใจให้ทัน ทุกก้าวที่เดินคือลมหายใจ Run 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 ไม่เคยหยุดฝัน Keep on dreaming the horizon is wide.